สวัสดีครับคุณวิต้าสวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ คุณหมอคะอยากจะทราบนิดนึงว่าทำไมอาการปวดคอปวดหลังเนี่ยถึงจะเกิดขึ้นเยอะมากเลยกับคนที่ทำงานออฟฟิศคะ
ออฟฟิศซินโดรมคือกลุ่มอาการเกี่ยวกับเรื่องของการปวดเนี่ยครับเป็นหลักซึ่งเจอได้มากในคนที่ทำงานออฟฟิศนะฮะมักจะมาด้วยปวดคอปวดบ่าปวดสะบักบางรายก็ปวดร้าวขึ้นท้ายทอยขึ้นขมับแล้วก็อาจจะมี
ค่ะ ค่ะ
ปวดตาตาแห้งเวลาที่ทำงาน
อืมค่ะ
มากๆ ที่เป็นเยอะเพราะว่ากลุ่มคนทำงานออฟฟิศเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะนั่ง อยู่ในท่าใดท่าหนึ่งนานๆเป็นเวลาทั้งวันแล้วก็มักจะใช้คอมพิวเตอร์
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในท่าใดท่าหนึ่งนานๆแล้วก็อาจจะก้มคอหรือว่าเขียนหนังสือหรือว่าอ่านหนังสือเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้
ค่ะ
กระดูกคอหรือว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมีการเกร็งนะฮะอยู่ในท่าที่ไม่ดีเป็นระยะเวลานานๆนะครับ
อืม นอกจากอาการพวกแบบปวดคอปวดหลังแล้วนี่จะมีอาการอื่นแทรกซ้อนหรือเพิ่มขึ้นมาอีกไหมคะ
ครับก็อันที่น่ากลัวสำหรับกลุ่มอาการพวกปวดคอปวดบ่าเนี่ยที่เป็นออฟฟิศซินโดรมธรรมดาหรือว่าเป็นกลุ่มอาการกล้ามเนื้ออักเสบธรรมดาเนี่ย
ค่ะ
ก็คือจะต้องแยกให้ได้จากโรคที่มันร้ายแรงกว่านั้นก็คือกลุ่มอาการเรื่องของหมอนรองหรือตัวกระดูกคอเสื่อมนะครับแล้วอาจจะลามไปถึงอาการทับเส้นประสาทนะครับอันนี้คือกระดูกหลังบริเวณเอวนะฮะที่คอก็คืออันนี้เนี่ยลักษณะโครงสร้างจะเหมือนกันก็คือประกอบด้วยข้อเป็นข้อๆต่อเนื่องกันไปแล้วก็ระหว่างข้อซึ่งเป็นกระดูกแข็งสีขาวเนี่ยจะมีหมอนรองอยู่ในการยึดข้อไว้นะครับตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยพอเราขยายเข้ามาเนี่ย
อืม ค่ะ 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 อืม
จะเห็นว่าประกอบด้วย2โซนนะฮะโซนข้างในที่เห็นเหลืองๆเนี่ยลักษณะเป็นเหมือนเจลนะฮะแล้วรอบนอกเนี่ยจะเป็นวงแหวนหุ้มมันอีกทีหนึ่งตัวนี้จะเหมือนยาง
ค่ะ อืม
ซึ่งมีความเหนียวมีความอ่อนหยุ่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยางรอบนอกใช้เข้าไปนานๆเนี่ยมันก็เหมือนยางรถยนต์
ก็เสื่อม
เริ่มเสื่อมเริ่มเปื่อยเริ่มโป่งสุดท้ายมันก็ฉีกขาดขึ้น
ค่ะ
ฉีกขาดขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นครับ เหลืองกลายเป็นสีแดงเคลื่อนปลิ้นออกมาข้างหลังข้างหลังก็จะเป็นโพรงที่ไขสันหลังหรือเส้นประสาทอยู่ซึ่งบริเวณคอสำคัญ
อ๋อ ค่ะ
ชดเชยก็โดยการพยายามสร้างหินปูนนะฮะเข้ามายึดเพื่อให้การยึดระหว่างข้อที่เสียไปจากการเสื่อมตัวของหมอนรองเนี่ย
ค่ะ
กลับมาแข็งแรงแต่ไอหินปูนตัวนี้ยิ่งไปก่อปัญหาอีกคือไปช่วยกันกดช่วยกันทำให้เส้นประสาทหรือว่าไขสันหลังข้างหลังมีปัญหามากขึ้นแต่ปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีทั้งหลายเนี่ยมันช่วยเราขึ้นมามากนะฮะ
ค่ะ
โดยที่เราก็สามารถ เวลาผ่าตัดคอเนี่ยเราสามารถใช้กล้องที่เขาเรียกว่ากล้องไมโครสโคป
ค่ะ
เหมือนกับกล้องขยายฮะที่เราเอาไว้ดูวัตถุเล็กๆเนี่ย
ก็จะเป็นอันเล็กๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ฮะวัตถุเล็กๆเพราะเวลาเราผ่าตัดคอเนี่ยแผลเนี่ยจะเล็กนิดเดียวแล้วก็ลงไปค่อนข้างลึกนะฮะการที่มองตาเปล่าในสมัยก่อนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราใช้กล้องขยายซึ่งมีความสว่างสูงแล้วก็กำลังขยายสูงขึ้นมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้บริเวณ ระบบประสาทหรือว่าตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยซึ่งมีขนาดเล็กเนี่ยเราเห็นได้ชัดขึ้นแม่นยำขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ความปลอดภัยในการผ่าตัดก็สูงขึ้น
เราต้องถามนิดนึงดีกว่าสำหรับวิธีการป้องกันเลยมีวิธีการยังไงบ้างไหมคะ
ครับก็มีฮะก็คือ การเสื่อมการอะไรเนี่ยเกิดจากการใช้งาน
ค่ะ
อายุที่มากขึ้นเราคงห้ามอายุไม่ได้แต่ว่าการใช้งานการดูแลตัวเองเนี่ย
ค่ะ
คงต้องหลีกเลี่ยงการนั่งโดยเฉพาะท่าก้ม
ค่ะ
นะฮะก้มใช้คอมใช้อะไรเนี่ยหรือว่าอ่านหนังสือทำอะไรก้มทำงานฝีมืออะไรเนี่ยเป็นเวลานานๆอยู่ในท่าเดิมๆนานๆต้องเลี่ยงถ้าไม่เกินสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงเนี่ยต้องขยับเปลี่ยนท่าละลุกขึ้นไปเดินไปทานกาแฟไปอะไรก็ได้ที่สำคัญเลยคือต้องหมั่นบริหารคุณพิต้านะครับ
ค่ะ อืม มีวิธีการบริหารยังไงบ้างไหมคะ
ชุดแรกก็คือบริหารเรื่องของการขยับเคลื่อนไหวของหมอนรองกระดูกและข้อต่อเนี่ยให้อยู่ในแบบเดิมโดยสม่ำเสมอแล้วก็มีความสมดุลก็คือฝึกก้มนะฮะ
ค่ะ
ก้มค้างชิดอกไว้แล้วก็นับ1 ถึง 10 10 วินาทีนะฮะแล้วก็กลับด้านกันก็คือเงยศีรษะขึ้น
อืม
นะครับ10 วินาทีลักษณะการออกกำลังอีกแบบหนึ่งก็ง่ายๆเลยคุณพิต้าทำตามเลยก็ได้ก็คือเราใช้มือเราเนี่ยนะฮะดันที่ศีรษะเราตรงบริเวณขมับแล้วเราเกร็งคอต้านมือพยายามจะดันให้ไปด้านซ้ายแต่เราเกร็งคอให้อยู่นิ่งนะครับลักษณะเนี้ยกล้ามเนื้อคอมันจะตึง
อ๋อ ตรงนี้จะตึง
ใช่แล้วมีการเกร็งใช้พลังงานอยู่เราเกร็งอย่างที่ว่าเนี่ยไว้ประมาณ10 วินาทีนะครับแล้วพอครบเสร็จเราก็เปลี่ยนด้านก็มาเป็นด้านซ้ายบ้างนะครับแล้วก็ข้างหน้าข้างหลังเท่านั้นเองนะครับลักษณะการออกกำลังอย่างนี้ก็คือทำได้ง่ายๆว่างทำว่างทำอยู่ที่บ้านทำอยู่ที่ออฟฟิศระหว่างเวลาพักอะไรก็ทำนะครับ
ค่ะ เปลี่ยนข้าง ค่ะ ค่ะ อืม
นอกจากนั้นสิ่งที่สำคัญอีกอันนึงเนี่ยประเด็นก็คือเรื่องของการดูแลตัวเองเรื่องของการใช้งานการทำงานทั้งหลายนะฮะก็คืออย่างการใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยก็ต้องพยายามให้หน้าจอมอนิเตอร์เนี่ยอยู่ตรงหน้าเรา
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต่ำเกินไปที่แบบเราต้องก้มอยู่ตลอดเวลาหรือไม่สูงเกินไปนะฮะการวางแป้นคีย์บอร์ดก็อยู่ในระดับที่ว่าจากไหล่เราเนี่ยพอดีพอดีแล้วก็งอข้อศอก90
ค่ะ
องศาระวังได้แต่เห็นบางคนแบบบางที
ค่ะ
หัน
ต้องหันไปพิมพ์อย่างนี้
อีกทีแล้วหันไปมองอีกทีนึงแล้วก็หรือบางคนเนี่ยนอกจากทำงานออฟฟิศทั้งวันแล้วกลางคืนไปใช้โน้ตบุ๊กอีกนั่งทำบนเตียงนั่งทำกับพื้นอย่างนั้นยิ่งแย่ครับคุณพิต้า
ค่ะ เอาละค่ะสำหรับหนุ่มสาวชาวออฟฟิศนะคะที่มีอาการแบบนี้เนี่ยนะคะอย่าลืมเอาวิธีนี้นะคะง่ายๆไปปฏิบัติกันละกันนะคะแต่ว่าถ้าเกิดมีอาการมากกว่านี้หรือว่าเริ่มเจ็บคอแล้วก็ปวดมากขึ้นนะคะกับกล้ามเนื้อส่วนต่างๆนะคะก็อย่าลืมมาปรึกษาคุณหมอได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะนายแพทย์เจริญชัยอัศวก้องเกียรตินะคะศัลยแพทย์กระดูกสันหลังมากๆนะคะที่มาให้ความรู้กับเรานั่นเองขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับครับผมยินดีครับ